สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 มื้อเลขออกแล้วมื้อนี้
เนี่ย
โอ้ นี่ครับการติดไฟ อันของ ทีมงานเสียงวิหคครับนี่ สร้างไฟสร้างแพเพิ่นโอ้ ใส่ไฮดรอลิกพุ่นนะครับพุ่นพวดโอ้แน่นอนหลายพุ่น บ่เคยมีนะครับ เคยมีเด้พวด พวดใส่ไฮดรอลิกโอ้บ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นเอาขึ้นแหม
เกินไทยอ่ะรถเข็นมันเสียวเลย
ลืมขึ้นพ่อ วาด แน่นอนวะพวด เอ้ย
ตรงนี้อยู่ห่างกันนะ
อลังการ ขนาดว่าติดไฟแล้วนี่
เออ
มือไม้เอาไปยกตู้แขนข่อยเด้อแนวนี้เด้อ
ไม่ได้วัดเลย
โอ
ได้ 300 กิโลเลย
้ แต่ใหญ่ไปก็บ่แห้งละเอาเอ้ย
ตัวให้วิ่งกับเป็นตันเนาะ
เอายกตัวโป่งกันแนวนี้เด้อ
อย่ามาอย่ามา
โอ้คือเฮ็ดตัวโป่ง โอ้ผุนเพิ่นเสียงนะครับผุน สร้างไฟอยู่สูงกว่าหมู่
หันหน้าไปคุณหันหน้าไปคุณ
พวก
ค่อยหันเดินจับมันเดี๋ยว
จับอยู่แล้ว
ใส่ระบบไฮดรอลิกครับพุ่น
เออ นั่งไป
โอ้บ่ต้องย้านได้บ่ต้องย้าน ไฮดรอลิกเพิ่นมีระบบ safety อยู่แต่ว่าน้ำมันเบิดแล้วตอนนี้ แบตก็เบิด แบตเบิดเพราะแบตนะครับพุ่น
หมดละ
แบตแนวสาดมันเสียมันเบิดเด้นี่แบตน่ะอืดๆอยู่หั่น
เรื่องไงจ้า
โอ้เบิด
เรื่องไงจ้า ไอ้
พุ่น โอ้ทีมงานเสียงหกนี่ครับจอสร้างแม็กเพิ่น
ใช่
สร้างแม็กเพิ่นติดตั้งเรียบร้อยครับจอครับ จอข้างหน้าโอ้อลังการนะครับไล่40นี่บ่ต้องห่วง
โอ้อะไรนี่แบบว่า จัดเลยอลังการครับอะไร
อลังการครับโอ้เพิ่น รับประกันคุณภาพ ครับแก้วแน่นอนพุ่นมีฮอ
ไล่หน้านี่ไปขายหอดหัวหน้าหมดละ
ดกองเสีย
ซื้อจอไหมมาดิ
ไฟเสียงสีเสียงจัดเต็มเลยครับ
ครับ
สุดยอดดีพุ่น ระบบเสียงก็ใกล้แล้วครับใกล้สิแล้วล่ะ
อุ้ย
ก็ใช้เรียบร้อยมื้ออื่น
ขายขาด
ลองเสียง นี่ครับไฟยังติดบ่ทันเบิดอยู่ครับพุ่น
ขายขาด
ที่จะนั่งนี่เลยพี่น้อง
เหี้ย
หัวหน้าเพิ่นมาคุมงานเองเด้พุ่น ข้านไฟนี่หมอลำหมู่
เอาไปจากวัดไทยโอ้ย
เฮ้อเอ้าโอ้ยก็บ่วางไหนมาถ่ายก่อนเอ้าพูดครับพุ่นอู้
โอ้ ยตายแล้ว
ตอนนี้ลงมาเอาเลยนี่
อย่าสั่งไปตั้งหกเพีย
ติดไปแล้ว2ดวงเอาลงมาเอานี่ แหม ทีมงานเฮา
ฮะ
ว่าไหนถ่ายเอาขึ้นไว้ขึ้นไว้
เอาคืนกันป่ะ
ไฟมาไฟมา
ไป
เอาไฟมาเอาถ่ายนี่โอ้ย
ไปมองได้
โฆษณา
เดี๋ยวไปตัวเอง
รับรอง รับรอง
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเออเอาไหมเอาไหมเออเอาไหมเอาไหมเอาไปขึ้นเอาไหม
เออโอ้แก้วเว้ย
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นทำได้ดีครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวคืนอย่าทำท่าแบดเบิดเด้
นี่นะครับทีมไฟหมอลำสิงหกครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิดไป
ทำไมเราว่าจันครับ
กดผิดไปเอาโอ้ย เอาไหม
เอา
โอ้แก้วแก้วพวน ระบบไฟเด้อครับโอ้เพิ่นเฮ็ด แบบใช้เทคนิคสูงดีครับพุ่นน่ะ เพิ่นยังแต่สิอันเหาะขึ้นไปติดครับ ใช้ระบบทันสมัยแห้งระบบไฮดรอลิก
เอาสองตัวนี้เลย
เขามีแต่รถตู้ลำโพงมีฮอดรถไฟตัวเจ้านี่โอ้ก็ติดไฟระบบ ไฮดรอลิกเลย โอ้แน่นอนแน่นอนเนาะ สร้างไฟเจ้าขึ้นหัวดีแท้
เอาละ
โอ้ โอ้
เอาตัวนี้ก่อน
ได้ข่าวว่าเบียดเบิดแล้วครับมันอืดอ่ะลงบ่ได้ดอก พูนไฟครับโอ้ติดพันเบิดได้พุ่น
ครับเดี๋ยวครับ
สี่คัน ปวด
บอลตัวนั้นตัวนี้มาตรงเลย
อันนี้ นี่ อันนี้ขั้นสอง ขั้นสามครับพุ่นขั้นปลาย สี่ขั้น ข้างหลัง สี่ขั้นครับ โอ้อลังการแห้ง อลังการแห้ง แต่ว่าเฮ็ดอยู่นี่อลังการอยู่แต่ว่าไปออกงานก็จำนี่ล่ะ อลังการกว่านี้ครับ
อุ้ยออกมาร่างกายพวกนี้
<laughs>
อันนี้แค่ได้สดดิ
โอ้ย ขนาดไล่สดครับนี่ นี่ บรรยากาศ นั่งเฝ้าเท่ากัน
ข้างนี้มันโยงนะ
ฮะ
เดี๋ยว
เออนั่นแหละอะไร
ไหน
ไอ้
มันเป็นตาย้านดอก
ตรงนี้
บริการเจ้า
<laughs> ฉัน ย้านว่าอ้ายโอ้ยไปย้านย้าน
ว่ามันบริการนี่โลกแม่
ย้านหยัง บ่ต้องย้านบ่ต้องย้านต้องเฮา
สายจวด
สำบายกะดอก นั่งอยู่ ปวด
แม่ ไปเลย
บ่ทันสิใส่ฉากใส่ผ้าใส่ฉากเด้อครับนี่ บ่ทันแล้ว แล้วแฮ่งสิเลิศ อลังการ
โอเคป่ะ โอเคป่ะ
<laughs> ไปใส่บุบันติ
เอาดีเอาดีแล้ววะลองเลย
มาละไปเลย
โอ้ย
ให้จอให้
ให้ มัดให้ ระบบเสียงก็ สิแล้วเรียบร้อยแล้วครับ นี่
ตัวนี้
เอาเข้ามาไว้ข้างในครับ
อันนี้อยู่ข้างในเลยครับอยู่เสียง
ระบบเสียงอยู่ข้างในอยู่ข้างนอก
พวกเราก็ได้กวนเขา
บ่ได้เฮ็ดคือเก่าแล้ว นี่ ตู้กับตู้ตัวเก่านะครับเอาเข้ามาข้างใน ปฏิว่า <laughs> นี่ มีเสียงพร้อมนะครับเสียงข้างในก็มีนี่ <laughs>
เสียงมันละ
นี่ตู้รถ
แต่ว่าตัวว่าอย่างเสียงเนาะ
เสียงไว้ เสียงไว้อย่าคนเห็น
มาแล้ว คุยมาแล้วคุย
นี่พัดลมครับนี่ หนาวย้อนนี่ละนี่ปิดพัดลมได้อ้าย
ปีแล้วครับ
บ่ นี่ มีรุ่นยังไงนี่เอากระเดื่องขึ้นดูบ่ กระเดื่องนี่หนึ่งกระเดื่องสอง สองเสน่ห์สามไม้เห็ด สี่ทอมหนึ่ง
ต้องตัว
ห้าทอมสองหกทอมสาม เจ็ดคาเบล แปดแฉ เก้าแฉ10บล็อกกอง ทอมบ้า เบิดระบาดเอาคือมีหน่อยแฮะ คือหน่อยซะแล้ว
ลงเลยครับ ลงเลยครับ
ฮะ
ลงเลย
ลงเอาลง โอ้ยแบตสิเบิดเนี่ย
ผ้าตัวไป
ทานเบิดอะทานเบิดอะ
ให้ตัวไป12ตัว
12 ตัว
ผ้าตัวไปผ้าที่เป็นนี่ดี
โอ้ ท่านสมัยแท้
แต่แล้วเอามาเบอร์ไป ตัวไม่ที่บอกไปเอาด้านทางไงิ
ต ดไฟก็ลงทุนซื้อลิฟต์บ่
เมื่อไหร่
ติดไฟ
ต้องดีพ่อครับ
แกเอาลูกเอามานี่เลย 12ตัว
นี่
มันที่มีตัวเสียตัวหนึ่งเด้อ
เอาไฟฟ้ามา12 ตัว
บ่แม่นตัวนั้นบ่แม่น
ไฟฟ้า
อยู่ว่าล่ะไปพัดแปดเมตร
นี่
ไม่
รูปแบบ
เนี่ยนะตัวนี้
ไลฟ์40นะครับผม
นี่แม่แกมันรู้เรื่องนี่แม่
เลิศแน่นอนครับ อันนี้ยัง่พอบ่ทันแล้วครับ
นี
แล้วสิเลิศกว่านี้
ไปหาเด้อ
ว่าบ่แม่นว่ะ
แม่นี่ละเออนี่ละแต่
ไม่แม่นหรอก
อะไรล่ะ
อะไรอีกอะไรอีก
นี่บ่ไฟไหม้โอ้ไฟไหม้ติดเพิ่นเบิดนี่
แม่นครับ
<coughs> ผู้หนาแล้วว่าเราซื้อไฟใหม่2 ล้านนะว่า
แม่นแล้วล่ะ
ไปหาซื้อร้านแรกบ่มีซื้อพอร้านที่สองนะว่า <laughs> โอ้ โอ้หมู่เจ้าล่ะสบายเนาะไปขนไปใส่แล้วก็กดรีบขึ้นโอ้ย สบายดี
มาทาน
โอ้ มาหาตู้ลำโพงหน้าคือบ่เห็นสิแน่ บ่เฮ็ดให้แน่แน่น ให้ข่อยย่อมาแต่ผุนมานี่
แปดกับพ่อ
ฮะ
เออนั่นแหละ
นี่แหละเขาเรียกปลาเกียด
เออ
เนาะ
เอาไปตั้งให้เอาตั้ง
แปดพ่อ ให้มันทำไล่ เออตัวนี้แปดตัวพอว่าแปดตัวว่าสอง สองสี่
โอ้ยอย่าว่าพ่อไม่เอาไปหลายๆรถ
แปดพอแล้ว
หลายๆเลย จังเงือดดูอลังการ
สองสี่ หกแปด
เอาเงินเอาได้ก็
อย่าฟ้าอย่าฟ้าฟ้าฟ้าทุกคนเอาเลยบ่
เอาอลูมิเนียมเนี่ย เอาแค่อลูมิเนียมไปเลย
เอาเดี๋ยวมา เออ ขึ้นเด้
โอ้อาจารย์แนวเราบ่ย่านเลย
โอ้ยมวน
แต่ว่ากลุ่มหัวเนี่ย โอ้ยข่อยเฮาก็เคยเห็นนี่ล่ะอ้ายคณะนี่คือเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดแท้ เรื่องไฮดรอลิกมันไปติดไฟโอ้ เอาแบตเบิดได้บัด เฮ็ดดูหลายมันหำหดเบิดแล้วนั่น เฮ้ยแบตเบิดดีๆเอาเอ้ย
แปดเบิดบัดนี้
แบตเบิดลงมาได้แล้วบัดเป็นจังไดแล้ว จองเสียกลงมาแท้มึง
สุดแล้ว
น่านเรียบร้อย โอ้ ระบบไฮดรอลิกครับผมพุ่นโอ้ นี่ผู้เพิ่นควบคุมครับนี่
สวัสดีครับผม
อันนี้ครับโอ้เพิ่น ยังก่อนนี่ชื่อแล้ว
พี่แม็กซ์ใครล่ะ
เวลาเขากดเลยแล้วเดี๋ยวเขากดตั้งอยู่เด้อแม่เด้อ กดตั้งอยู่เลย
คุณครับ ระบบไฮดรอลิกครับผม
กันนักร้องยืนอยู่ซื่อเนี่ยมันขึ้นอยู่แต่เขาเต้นโยก
รอบนี้เราไม่ต้องใส่ผ้าเราเอาแบบนี้เลยพ่นสีดำใส่
ครับ
เนาะ สีนี้
คนอันนี้
ปลาว่าแม่แค่
ครับ
โอ้โหก็สบายแต่เอา โอ้ยนายสัตว์ลูกน้องกูได้ป่ะ เอ้ย คือนอน สบายโอ้ยขาเอ้ยตาดีโพดนอนตาได้เลยแม่โอ้เรื่องเนี้ย
โยกเรียกว่า
แน่นอนแน่นอน อย่าตีแห้งดิล่ะ มันพา ยุบลงนี่ดิ เออ เนี่ยมันแห้งหักเลยมันสิหัก มันสิหักกันได้นี่โอ้ยลาวแล้ว โอ้ย
แม่ครับ
ไม่หอดสันติ เวทีเขาอยู่ดี
มาเบิ่งตู้โหลดครับตู้โหลดก็ไม่ใหม่นะครับผมมาเบิ่งเด้อโอ้ มีหลายแนวเด้อตู้โหลด
ตรวจไหมครับตรวจดีเลย
ปาด ปวดมีแต่แนวใหม่ๆนะครับนี่ ไฟก็ใหม่ครับผม ตู้โหลดก็ใหม่ มีก็ใหม่ครับนี่มีหยังมีหอหยังอ้ายนี่คือบ่เคยเห็น
หวดไฟ
แม่นบ่ โอ้เขาบ่เคยเห็นเว้ย คือมีหน่อยแนวแท้ มี10แนวเท่านั้นโอ้หน่อยเว้ย ใส่ไม้ก็เบิดแล้วตัวนี้ นี่ไฟก็มีครับโอ้ไฟแบบแจก โอ้ ขึ้นมาเบิ่ง ระบบเสียงครับระบบเสียงอญอไอแงะ พุ่นจังลุมก็มี กำลังเตรียมการ สั่นนักดนตรีเด้อครับนี่ ว่ามันหมกหม่ำเขียนคัก ขอนกันว่ามัน ปลาขอน เวทีทั้งนอกว่าหันม่างครับผม ไล่นี่แล้วจึงสิม่าง นี่ คันข้อยติดไฟเป็นข้อยสิติดให้อยู่นี่คานตัวนี้ข้อยติดบ่เป็นเว้ย จักเอาตัวใดไว้ใส่ ไฟไหม้ครับ
12ตัวเรียงนะครับแก 12ตัวเรียงเลย6 6กี่ตัวล่ะทั้งนั้นอ่ะ
นี่ครับ ไม่ ลอยไม่ลอย แน่ ไม่ถือ10ตัวครับ นี่เป็นไม้เครื่องเป่า
โอเค8แล้วก็ติดตรงนี้
นี่ครับ
โอเค โอเค
มันตะลึง
ตัวนู้นเป็นไง
มื้ออื่นจังสิ ลองเสียงครับมื้ออื่น
ตัวนึง
ทดสอบ
ตัวนึงแม่
ว่ามันดังไหม
ตายเลย
ไม่รู้จะดังหรือเปล่าเอาเข้ามาข้างในไม่รู้จะดังไหม เสียงน้าหน่อยก็ท่านมั่งครับเสียงน้าหน่อย ให้ มัด ยืนเสนอ ขายืนไฟเขา ระบบไฟระบบ หลายครับระบบไฟ ติดตั้งอยู่นี่2มื้อแล้วครับม้าง2มื้อติดตั้ง2มื้อ
ตัวนี้
<laughs> นี่ฉากครับฉากเก่า นี่ นี่
ไอ้ เจ้าไปเจ้าอยู่นั่นแล้วไม่ต้องลงมาหรอก หามาลุงเอง แบบเบิดแล้ว
<laughs>
กำลังเปลี่ยนแบบ ไม่อยู่
นี่ไง
ฮาวอ่ะ ไอ้นายต้องบายฮาว
ที่จอที่ขาดเดี๋ยว
ไปจับที่เราก็ต้องจับ ห้ามจับ
จารย์ยาวเพิ่นก็ย้านอยู่เพิ่นย้านความสูงเด้แต่ว่าเพิ่นกล้าขึ้น <laughs> เออ
เรื่องไม่ว่าของห้องเนี่ย ของห้องนี่หรอไปบอก
ยังแต่สายเมียนแหล้ว อื่นติดต่อก็ได้ดอก
หาเมีย เจ้าไว้กด
ท่านดึงเข้ามาอยู่
บอล ตามหัว
ตัวก็จะตายเลย
ทำใจเนี่ย เอาไปหันละ
บาดเลย
กูก็ลืมข้าวว่าใส่ใจแหละ
แม่ แบบเดินมา
นัก
เบิร์ด เบิร์ดแต่ว่าสายขาด
ต้องสื่อสารไหม
เร็ว
ตายแล้วลุงไม่ตายสายขาด
ลุงพลมันอ้างเนี่ย ตัว
โอ้ไฟ
ลุงพลมันห้าง
อยู่ในแหลกใส่เบิดบ่อ้ายโอ้คือหลายแท้โอ้ยใส่เบิดมันสิบ่ ให้ก็ คอนเสิร์ตบ่นี่ ไฟหลายๆ
อลังการแล้ว
แม่นอยู่ดอกหัวหน้าเพิ่นซื้อไฟมา2 ล้าน
เอาจริงเอาดีเลย
ร้านแรกว่าพี่บอก
โดมห้อง มันหน่อย มันสั่น
เออ
ยิ่งแล้ว คัน ห้องขยับไปข้างหลังอีกคือมันได้ สองสั่นสามสั่นถูกไหม
บ่
มันโดมห้องมันใหญ่นี่
บ่
แมน ได้สามสั่นถูกไหมมันโดมห้องมันใหญ่นี่ อลังการกว่านี้
โอ้
บ่เฮ็ด
อีหลี
บ่เฮ็ด
แมนเอาด่านลึกเอาด่านลึกไหมเอาซ้ำนี่หรือว่าเอาด่านลึกไหม ฮึบ
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
เฮ็ดตรงคือตาไหน
ว่าเอาสั้นเนี่ยแต่ว่าเขาเอาหนาลึกไหม
บ่อันนั้นเลย
เออ
ลุดลงไปข้างหลัง
อลังการกว่านี้
เพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดโดมใหม่ใหญ่อยู่แต่ว่า
แต่ว่าตัวพ่อมันน้อย ไม่ใช่อยู่ไหนวะ
ข้อย
ไม่รู้ไม่รู้สินะ
ว่าสิชวนหัวหน้าม้างเฮ็ดใหม่อยู่
ก็เรียนไม่ใช่ขายเหรอ
บ่ต้องม้างดอกตัวนั้นเวทีตัวนั้นเอาไว้หั้นล่ะเฮ็ดโดมกวมเลย
สตี
เอา
มางกันราคา
โอ้ยเฮ็ด
สั่งมาอยู่ดิ
โดมกลมแล้วเนาะ
ว้า
จะบางหินแล้วบางหิน
ไม่ใช่เหลือยัง
เขาเห็นนี่เรียบ
มื้ออื่นระบบ
เรียบปึ๊บ
เสียงสีเสียงแล้วเพิ่นก็สิใส่ฉากใส่หยังครับ
เขาบ่อันเขาคือ
ซ้อม
เขาหลือของตรงนั้นน่ะมาบอล
มื้อนี้ก็อัปเดตส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ
ไล่หนาปุ๊บ ไล่หนาบอ
ขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ
เขาหลือ
ฝากกดแชร์กด Subscribe หัวจิงไคร้หัวข่าหัวขิง
มีงานต่ออีก อันนี้ แค่เท่าไหร่
ใบบักกูดตะไคร้นำเลยนะครับเด้อ
ฮะ
เห็นว่าบ่รอก็กดหัวใจให้หน่อยนะครับเด้อ
สี่หา สี่หาเท่าไหร่จบนี้สี่หาก็
สวัสดีครับ ผม
เท่าไหร่สดจบนี้แล้ว เขาก็เลย